สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงกฎหมายฉบับสำคัญฉบับหนึ่งนะครับ มีผลโดยตรงกับคนจำนวนไม่น้อยเลยในสังคมไทยเรา นั่นก็คือพระราชบัญญัติส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศ 2550แล้วก็รวมถึงฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมด้วย กฎหมายนี้นี่เหมือนเป็นแผนที่นำทางเลยนะครับสำหรับการดูแลการเปิดโอกาสให้พี่น้องคนพิการในบ้านเรา เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาว่า เอ๊ะ กฎหมายนี้มองความพิการยังไง เขากำหนดสิทธิอะไรไว้บ้าง แล้วก็มีเครื่องมือ มีกลไกอะไรที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นได้จริง เพื่อให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับ กฎหมายฉบับนี้นะครับออกมาปี 50 ก็คือมาแทนฉบับเก่าปี 34
ค่ะ ฉบับนั้นก็ใช้มานานพอสมควรแล้วนะคะ
ใช่ครับ อาจจะไม่ค่อยทันกับสังคมที่เปลี่ยนไป โอเค งั้นเรามาเริ่มกันตรงจุดตั้งต้นที่สำคัญมากๆก่อนเลยนะครับ คือกฎหมายนี้เขาให้นิยามหรือความหมายของคำว่าคนพิการไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องนิยามนี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันสะท้อนมุมมองที่เรามีต่อคนพิการเลย ตามมาตรา 4 เนี่ยไม่ได้มองแค่ความบกพร่องทางร่างกายหรือจิตใจอย่างเดียว แต่ระบุว่าคนพิการคือคนที่มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิต หรือการมีส่วนร่วมในสังคม ซึ่งมันเกิดจากความบกพร่องด้านต่างๆ เช่น การเห็น การได้ยิน การเคลื่อนไหว การสื่อสาร สติปัญญาหรืออื่นๆ เนี่ย ประกอบกับการมีอุปสรรคในสภาพแวดล้อมหรือในสังคม แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
อ๋อ พูดง่ายๆก็คือมองทั้งตัวบุคคลและก็บริบทแวดล้อมควบคู่กันไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประเภทหรือหลักเกณฑ์เนี่ยก็จะมีการประกาศกำหนดรายละเอียดโดยกระทรวงพมอีกทีครับ
เข้าใจเลยครับ คือไม่ได้มองแค่ว่าร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่เป็นการมองว่าสังคมหรือสภาพแวดล้อมเองก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้ด้วย
ใช่ครับ แล้วคำว่าการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตล่ะครับ อันนี้ความหมายมันกว้างแค่ไหนครับ
โอ้โห กว้างมากค่ะ เป็นคำที่ครอบคลุมแทบทุกมิติเลย ตั้งแต่เรื่องการฟื้นฟูสมรรถภาพ การจัดสวัสดิการ การปกป้องสิทธิ ไปจนถึงการสนับสนุนให้คนพิการใช้ชีวิตได้อิสระ มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับคนอื่นๆ มีส่วนร่วมในสังคมได้เต็มที่ แล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเอื้ออำนวยด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีนิยามผู้ดูแลคนพิการอีกนะคะ
อ๋อมีด้วย
ค่ะ ก็คือคนใกล้ชิดที่ดูแลอยู่ แล้วก็มีผู้ช่วยคนพิการด้วย อันนี้คือคนที่เข้ามาช่วยเหลือกิจวัตรสำคัญสำคัญเฉพาะบุคคลไปค่ะ
อืม พอเราเข้าใจนิยามหลักๆ แล้ว ทีนี้ลองมาดูกันว่ากฎหมายเนี้ยเขาสร้างกลไกอะไรขึ้นมาบ้างครับ เพื่อให้การส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ว่าเนี่ย มันเกิดขึ้นได้จริงในทางปฏิบัตินะครับ
ค่ะ กลไกหลักเลยนะคะที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็คือคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ อันนี้ระบุไว้ในมาตรา 5 เลย โครงสร้างนี้น่าสนใจมากนะคะ
ครับ ยังไงครับ
เพราะว่ามีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการเลย
โอ้โห
แล้วก็มีรัฐมนตรีพมเป็นรองประธาน อันเนี้ยสะท้อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นวาระระดับชาติจริง ๆ แล้วก็มีปลัดกระทรวงหลักๆ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเข้ามาด้วยเยอะเลยค่ะ อย่างเช่น คลังพม คมนาคม สาธารณสุข ศึกษา แรงงาน มหาดไทยยุติธรรม รวมถึงกระทรวงดิจิทัล แล้วก็ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
โอ้โห การที่มีทั้งฝ่ายการเมืองระดับสูง แล้วก็ข้าราชการประจำจากหลายกระทรวงว่ารวมกันแบบนี้ มันส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เกี่ยวกับความสำคัญของเรื่องนี้ในระดับนโยบาย
ใช่เลยค่ะ มันแสดงถึงความพยายามที่จะบูรณาการการทำงานข้ามกระทรวงเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องคนพิการเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหลายมิติมากๆ ทั้งสุขภาพ การศึกษา การจ้างงาน การเข้าถึงบริการต่างๆ และที่สำคัญมากๆเลยคือมีผู้แทนจากองค์กรด้านคนพิการโดยตรงถึง 7 คน
ครับ
แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิอีก 6 คน เข้าไปนั่งในคณะกรรมการด้วย อันนี้ก็เป็นความพยายามให้เสียงของคนพิการได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายโดยตรงเลยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วคณะกรรมการชุดใหญ่นี้เขามีอำนาจหน้าที่หลักๆทำอะไรบ้างครับ
หน้าที่หลักตามมาตรา 6 นะคะ ก็ครอบคลุมตั้งแต่การกำหนดทิศทางใหญ่ ๆ เลย เช่น เสนอนโยบาย เสนอแผนหลักต่อครม ให้ความเห็นในการออกกฎกระทรวงต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ไปจนถึงการออกมาตรการปฏิบัติ เช่นกำหนดระเบียบช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคนพิการ และมีอำนาจที่สำคัญมากเลยคือ การวินิจฉัยและสั่งการเกี่ยวกับการกระทำที่เป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อคนพิการ
อ๋อ อันนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ รวมถึงดูแลเรื่องกองทุน แล้วก็การรับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการด้วยค่ะ
มีคณะกรรมการกำหนดนโยบายแล้ว ก็ต้องมีหน่วยงานที่นำไปปฏิบัติใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าพกนะคะ
พก
ใช่ค่ะ ตามมาตรา 12 13 ซึ่งต่อมาพรบแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 ปี 56 เนี่ย ได้ยกระดับพกให้มีสถานะเป็นกรมเลยนะคะ
อ๋อ เป็นกรมเลย
ค่ะ ในสังกัดกระทรวงพม การเป็นกรมเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและก็ทรัพยากรในการทำงานได้มากขึ้นค่ะ
แล้วบทบาทหลักของพกในฐานะที่เป็นกรมคืออะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยก็คือเป็นหน่วยงานกลางในการประสานงาน ผลักดันนโยบายจากคณะกรรมการ ไปสู่การปฏิบัติทำแผนงาน ศึกษาข้อมูล สนับสนุนองค์กรคนพิการ แล้วก็มีหน้าที่สำคัญที่เพิ่มเข้ามาตามกฎหมายที่แก้ไขนะคะ คือการตรวจสอบการได้รับสิทธิประโยชน์ของคนพิการ
ครับ
แล้วก็ให้คำแนะนำช่วยเหลือให้เข้าถึงสิทธิต่างๆ ได้จริง ๆ นอกจากนี้ยังมีอำนาจตามมาตรา 131 ในการแจ้งเตือนหน่วยงานรัฐ หรือเอกชนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนี้ให้แก้ไข
อืม
ถ้ายังไม่แก้ไขก็รายงานต่อคณะกรรมการหรือหน่วยงานที่กำกับดูแลให้ดำเนินการต่อไปได้ ก็เปรียบเสมือนเป็นผู้ตรวจสอบแล้วก็ผลักดันให้กฎหมายมีผลในทางปฏิบัติจริงจังมากขึ้นค่ะ
เป็นนกลไกที่เชื่อมโยงกันดีนะครับ ตั้งแต่ระดับนโยบายมาถึงการปฏิบัติเลย ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วคนพิการแต่ละคนล่ะครับ จะได้รับอะไรโดยตรงจากกฎหมายนี้บ้าง สิทธิประโยชน์ที่จับต้องได้มีอะไรเด่นๆครับ
ค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย อยู่ที่มาตรา 20 ค่ะ ซึ่งระบุสิทธิในการเข้าถึง แล้วก็ใช้ประโยชน์จากบริการสาธารณะ สวัสดิการความช่วยเหลือต่างๆ จากรัฐไว้อย่างครอบคลุมเลย ถ้าจะลองจัดกลุ่มดูนะคะ จะเห็นว่าเขาพยายามสร้างระบบนิเวศที่ครบวงจรให้คนพิการเลยค่ะ อย่างแรกคือกลุ่มสิทธิด้านสุขภาพและการฟื้นฟู
ครับ
เช่น บริการฟื้นฟูทางการแพทย์ ค่ารักษาพยาบาล ค่าอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการต่างๆ กลุ่มที่ 2 คือด้านการศึกษาค่ะ ทั้งในระบบ นอกระบบ หรือทางเลือก พร้อมกับพวกสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการที่จำเป็น
อืม
กลุ่มที่ 3 คือด้านอาชีพและการมีงานทำ อันนี้ก็ตั้งแต่การฟื้นฟูอาชีพ หางาน การคุ้มครองแรงงาน ไปจนถึงการส่งเสริมอาชีพอิสระ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในการทำงานค่ะ
มีทั้งสุขภาพการศึกษา อาชีพ แล้วด้านอื่นๆล่ะครับ มีอีกไหม
มีค่ะ กลุ่มที่ 4 คือการมีส่วนร่วมทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองอย่างเท่าเทียม กลุ่มที่ 5 อันนี้สำคัญมากในยุคนี้เลย คือการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยี
ใช่เลยครับ
ทั้ง ICT บริการโทรคมนาคม สื่อสาธารณะ แล้วก็เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงมีบริการล่ามภาษามือด้วยนะคะ
ครับ
และกลุ่มที่ 6 คือ สิทธิในชีวิตประจำวันและการเดินทาง เช่น สิทธินำสัตว์นำทางหรืออุปกรณ์ช่วยความพิการไปในที่ต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
อ๋อ อันนี้ดี
ค่ะ หรือการได้รับเบี้ยความพิการ แล้วก็ความช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัย หรือผู้ช่วยคนพิการค่ะ
ฟังดูแล้วครอบคลุมจริง ๆ ครับ พยายามมองรอบด้านของคุณภาพชีวิตเลย แล้วผู้ดูแลคนพิการล่ะครับ กฎหมายมองเห็นความสำคัญของคนกลุ่มนี้ด้วยไหมครับ
เห็นค่ะ ในมาตรา 20 วรรคท้ายๆ ก็ระบุสิทธิผู้ดูแลไว้ด้วยนะคะ เช่น การได้รับคำปรึกษา การฝึกอบรมทักษะต่างๆ การส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้ผู้ดูแลเองก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ แล้วก็ดูแลคนพิการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
นอกจากนี้ทั้งคนพิการและผู้ดูแลก็ยังมีสิทธิลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีตามกฎหมายภาษีด้วย และองค์กรเอกชนที่เข้ามาช่วยจัดสวัสดิการให้คนพิการ ก็สามารถได้สิทธิลดหย่อนภาษีเช่นกันค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็ถือเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ
การดูแลครอบคลุมไปถึงผู้ดูแลนี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ อีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ เรื่องการเลือกปฏิบัติ กฎหมายนี้มีกลไกป้องกันเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
มีกลไกที่ชัดเจนมากค่ะในมาตรา 15 ที่บัญญัติห้ามเลยนะคะ ห้ามการกำหนดนโยบาย กฎระเบียบ หรือการปฏิบัติใด ๆ ของหน่วยงานรัฐ เอกชน หรือบุคคลที่มีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติ โดยไม่เป็นธรรมต่อคนพิการ
คำว่าเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมนี้ หมายความรวมถึงกรณีไหนบ้างครับ มันกว้างแค่ไหน
น่าสนใจว่ากฎหมายนี้มองกว้างนะคะ ไม่ได้ดูแค่เจตนาว่าตั้งใจเลือกปฏิบัติหรือเปล่า แต่ยังรวมถึงการกระทำหรือแม้กระทั่งการงดเว้นไม่กระทำที่แม้ไม่ได้เจตนาโดยตรง แต่ผลของมันเนี่ยทำให้คนพิการต้องเสียสิทธิ หรือประโยชน์ที่ควรจะได้รับไปเพราะความพิการ
อ๋อ เข้าใจละ
ก็ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมได้เหมือนกันค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นอยู่บ้างนะคะ ห้ามมีเหตุผลทางวิชาการ จารีตประเพณี หรือประโยชน์สาธารณะมารองรับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องจัดมาตรการช่วยเหลือเยียวยาที่จำเป็นให้ด้วยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าไม่ได้ดูแค่เจตนาอย่างเดียว แต่ดูที่ผลกระทบด้วย แบบนี้ก็ครอบคลุมกว้างขึ้นเยอะเลย แล้วถ้าเกิดการเลือกปฏิบัติขึ้นจริง ๆ คนพิการหรือผู้ดูแลจะใช้สิทธิตรงนี้ยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ มาตรา 16 ก็เปิดช่องทางให้ค่ะ คือสามารถร้องขอต่อคณะกรรมการส่งเสริมแห่งชาติที่เราคุยกันไปตอนต้น ให้มีคำสั่งเพิกถอนการกระทำนั้น หรือสั่งห้ามไม่ให้กระทำต่อไปได้ ซึ่งคำสั่งของคณะกรรมการเนี่ยถือเป็นที่สุดในกระบวนการนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าการร้องต่อคณะกรรมการก็ไม่ได้ไปตัดสิทธิ์ในการฟ้องร้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายฐานละเมิดต่อศาลนะคะ
อ๋อ อย่างฟ้องศาลได้
ใช่ค่ะ ซึ่งศาลอาจจะกำหนดค่าเสียหายที่ไม่ใช่ตัวเงิน หรือถ้าเป็นการกระทำโดยจงใจ หรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเนี่ยศาลก็มีอำนาจสั่งให้จ่ายค่าเสียหายเชิงลงโทษ
โห มีเชิงลงโทษด้วย
ใช่ค่ะ เพิ่มเติมจากค่าเสียหายจริงได้ถึง 4 เท่าเลยทีเดียวค่ะ
เป็นช่องทางที่ให้ความเป็นธรรมที่ดูเข้มแข็งพอสมควรเลยนะครับ แล้วองค์กรด้านคนพิการล่ะครับ เข้ามาช่วยในกระบวนการนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ มาตรา 17 ระบุชัดเจนเลยว่า องค์กรด้านคนพิการที่เกี่ยวข้อง สามารถเป็นผู้ร้องขอหรือฟ้องคดีแทนคนพิการได้เลย และที่สำคัญคือ คดีประเภทนี้ได้รับยกเว้นค่าริชาธรรมเนียมศาลด้วยค่ะ
อ๋อ ไม่เสียค่าธรรมเนียมศาล
ใช่ค่ะ เพื่อลดภาระและก็ช่วยให้การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมง่ายขึ้นค่ะ
การยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลก็น่าจะช่วยลดอุปสรรคในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้เยอะเลยนะครับ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ต่อคุณภาพชีวิตเลย คือการมีงานทำกฎหมายนี้ส่งเสริมการจ้างงานคนพิการยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในหมวดว่าด้วยการจ้างงานนะคะ มาตรา 33 กำหนดให้นายจ้าง ทั้งเอกชนและหน่วยงานรัฐเลย ต้องรับคนพิการเข้าทำงานตามความเหมาะสมกับลักษณะงาน ในอัตราส่วนที่แน่นอนเทียบกับจำนวนลูกจ้างทั้งหมด
ครับ
ซึ่งอัตราส่วนที่ชัดเจนเท่าไหร่นั้นก็จะกำหนดโดยกฎกระทรวงของกระทรวงแรงงานอีกทีค่ะ
เป็นข้อกำหนดที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ แล้วถ้าสถานประกอบการหรือหน่วยงานรัฐ ไม่สามารถจ้างได้ตามอัตราส่วนที่กำหนดล่ะครับ มีทางออกอื่นไหมครับ
มีทางเลือกให้ค่ะ ตามมาตรา 34 ถ้าไม่จ้างตามเกณฑ์ ก็ต้องส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแทน
อ๋อ ส่งเงินเข้ากองทุน
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ส่งหรือส่งช้า ไม่ครบ ก็มีดอกเบี้ยด้วยนะคะร้อยละ 7.5 ต่อปี
อืม ครับ
แต่ว่ากฎหมายก็ไม่ได้บังคับแค่ 2 ทางเลือกนี้นะคะ มาตรา 35 ที่แก้ไขเพิ่มเติมภายหลังเนี่ย ได้เพิ่มทางเลือกที่ยืดหยุ่นมากขึ้นอีกหลายรูปแบบเลยค่ะ
อ้าว มีทางเลือกอื่นนอกจากการจ้างโดยตรงหรือส่งเงินเข้ากองทุนด้วยเหรอครับ น่าสนใจครับ มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ แทนที่จะจ้างหรือส่งเงิน นายจ้างอาจจะเลือกให้การสนับสนุนในรูปแบบอื่นได้ เช่น การให้สัมปทานพื้นที่ทำกิน จัดสถานที่ขายสินค้าบริการให้ การจ้างเหมาช่วงงานหรือบริการ หรือที่เราเรียกว่า outsource นะคะ ให้กับคนพิการหรือองค์กรคนพิการ
ครับ
จัดฝึกงานช่วยจัดหาอุปกรณ์ หรือปรับสภาพแวดล้อมการทำงานให้เข้าถึงได้ จัดหาล่ามภาษามือ หรือให้ความช่วยเหลืออื่น ๆ แก่คนพิการ หรือผู้ดูแลก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งทางเลือกเหล่านี้ก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดอีกทีค่ะ
มีทั้งข้อบังคับ แล้วก็มีทางเลือกที่ยืดหยุ่นขึ้น เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในรูปแบบที่หลากหลายขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงกองทุนที่เป็นแหล่งเงินทุนสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ช่วยขยายความเรื่องกองทุนนี้หน่อยครับ ว่ามีบทบาทและก็ที่มาที่ไปอย่างไร
ค่ะ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จัดตั้งตามมาตรา 23 นะคะ วัตถุประสงค์หลักก็ตรงตามชื่อเลย คือเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับใช้จ่ายในการคุ้มครอง พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ทั้งด้านการสงเคราะห์ ฟื้นฟู การศึกษา อาชีพ แล้วก็สนับสนุนองค์กรที่ทำงานด้านนี้ โดยเน้นการจัดสรรที่ทั่วถึงและเป็นธรรมค่ะ แหล่งเงินทุนตามมาตรา 24 ก็มาจากหลายทางนะคะ ทั้งเงินอุดหนุนจากรัฐบาล ซึ่งกฎหมายระบุเลยว่ารัฐต้องจัดสรรให้เพียงพอ
ครับ
เงินบริจาคซึ่งผู้บริจาคนำไปลดหย่อนภาษีได้ รายได้จากการจัดกิจกรรมต่างๆ เงินที่นายจ้างส่งเข้ากองทุนตามมาตรา 34 ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
ใช่ครับ
ดอกผลของกองทุนเอง แล้วก็รายได้อื่นๆ ซึ่งเงินกองทุนนี้ไม่ต้องนำส่งคลังค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องส่งคลัง แล้วการบริหารจัดการกองทุนล่ะครับ มีกลไกดูแลยังไง
มีคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนค่ะ ตามมาตรา 25 มีปลัดพมเป็นประธาน แล้วก็มีผู้แทนจากหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง ผู้ทรงคุณวุฒิ และที่สำคัญคือ ต้องมีผู้แทนองค์กรคนพิการอย่างน้อย 7 คนร่วมอยู่ด้วยค่ะ
ครับ
ทำหน้าที่บริหาร จัดการลงทุน อนุมัติโครงการและการจ่ายเงินต่างๆ แล้วเพื่อให้โปร่งใสตรวจสอบได้ ก็ยังมีคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของกองทุนอีกชุดหนึ่งต่างหาก
อ๋อ มีชุดติดตามด้วย
ใช่ค่ะ ทำหน้าที่ประเมินผลการทำงานของกองทุนโดยเฉพาะเลยค่ะ
มีทั้งกลไกบริหารและตรวจสอบที่ชัดเจนนะครับ นอกจากกลไกใหญ่ ๆ ระดับชาติแล้วก็กองทุนแล้ว มีหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับคนพิการในระดับพื้นที่ไหมครับ เพื่อให้การช่วยเหลือเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
มีค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาในกฎหมายที่แก้ไขเพิ่มเติมแล้วก็สำคัญมากเลยนะคะ คือการกำหนดให้มีศูนย์บริการคนพิการตามมาตรา 203 ซึ่งเปิดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจัดตั้งศูนย์นี้ได้เอง โดยใช้งบของท้องถิ่นเลย
อ๋อ ท้องถิ่นตั้งเองได้
ใช่ค่ะ ทำให้การช่วยเหลือลงไปถึงระดับชุมชนได้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วบทบาทของศูนย์บริการคนพิการในระดับพื้นที่นี่ทำอะไรบ้างครับ
หน้าที่ตามมาตรา 204 นี้หลากหลาย แล้วก็เป็นเหมือนหน่วยหน้าเลยนะคะ เช่น สำรวจข้อมูลคนพิการในพื้นที่ ให้ข้อมูลสิทธิประโยชน์ต่างๆ แล้วก็ช่วยประสานงานขอรับสิทธิให้
ครับ
ช่วยเรียกร้องสิทธิแทน ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นในการดำรงชีวิต การฟื้นฟู ฝึกอาชีพหางาน ช่วยให้ได้รับเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่จำเป็น ประสานส่งต่อบริการเฉพาะทางเช่นการแพทย์ แล้วก็ติดตามประเมินผลว่าคนพิการในพื้นที่ได้รับความช่วยเหลือ มีชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง ถือเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้กฎหมายนี้ไปถึงตัวคนพิการจริง ๆ ในชุมชนเลยค่ะ
ตั้งแต่วางกรอบนิยามกำหนดสิทธิ์ที่ครอบคลุมหลายมิติ สร้างกลไกป้องกันการเลือกปฏิบัติ ส่งเสริมการจ้างงาน มีแหล่งทุนสนับสนุน แล้วก็มีหน่วยบริการในระดับพื้นที่ เพื่อเป้าหมายคือให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดี เท่าเทียม แล้วก็มีส่วนร่วมในสังคม
ถูกต้องเลยค่ะ กฎหมายนี้วางโครงสร้างแล้วก็เครื่องมือที่สำคัญไว้ให้ แต่แน่นอนว่าการมีกฎหมายเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ การจะทำให้เจตนารมณ์เหล่านี้เป็นจริงได้เนี่ยต้องอาศัยการบังคับใช้อย่างจริงจัง การสร้างความเข้าใจ การยอมรับในสังคมให้กว้างขวาง การทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนเลย ทั้งรัฐ เอกชน ประชาสังคม และที่ขาดไม่ได้เลยคือ การมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงของคนพิการเอง ในทุกกระบวนการ
ครับ
ตั้งแต่การกำหนดนโยบายไปจนถึงการติดตามตรวจสอบ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่ทำนั้นตอบสนองความต้องการที่แท้จริงค่ะ
กลไกและสิทธิต่างๆ ในกฎหมายที่เราได้คุยกันไปเนี่ย มีแง่มุมไหนบ้าง ที่สังคมโดยรวม หรือแม้แต่ตัวเราแต่ละคน สามารถเข้ามามีส่วนร่วม หรือปรับเปลี่ยนมุมมองการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเรา เพื่อช่วยกันทำให้การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็ยั่งยืนในสังคมไทยเราจริง ๆ